Bubble Blowing Simulator ครับ จำลองการเป่าฟองสบู่แล้วก็มีอัปเกรดปืน โอ้ มันน่ารักสุดๆเลยคุณแบบนี้ ปริงปริงปริงดูสิคุณสามารถที่จะกดและเป่าฟองสบู่ได้อะไรอันนี้ผมยังงงวิธีเล่นอยู่เลยเขาไม่มี tutorial อะไรเลยเนี่ย เราเต็มแค่10ครับเรา ผมเข้าใจระบบแล้ว ฟองสบู่เราจะเต็มที่10นะครับจากตัวนี้อย่างที่คุณเห็น สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเอาฟองสบู่ที่เรากดได้เนี่ยเอาไปขายครับ เพราะว่าเต็ม แล้วเราก็ได้เงินมาเนาะ Sell ผมไม่มี Robux นะผมเลยเน้นไปที่การ ขยัน ในเมื่อเราขยันเราก็จะได้ทุกอย่างโอ้ผมอัปเกรดได้แล้วนี่ โอ้คุณดูสิ จาก10ลูกกลายเป็นคุณสามารถเก็บฟองอากาศได้ถึง250ฟองเลยทีเดียวสุดยอดผมซื้อเลย ทีนี้เราจะได้เดินไปเดินมาได้อย่างสบายใจ ตรงนี้มีอะไรด้วยครับ World Jungle ครับ Jungle ไหนไปดู Jungle สิ ต้องจ่ายเงินนะครับ คุณต้องมีเงิน คุณต้องมีเงินเช่นกันเอ้ยเงินของผมเยอะขึ้นแล้ว ผมไปที่ช็อปครับ และผมมาเริ่มกันที่ Double Blower ไม้กระทายแห่งการเป่าฟองอากาศครับ อันนี้ยิ่งกดเร็วยิ่งได้เยอะป่ะฮะ โทษที multiply เต็มไปแล้วฮะ <laughs> กดซะเอ๋อเลยฮะ ผมได้อันใหม่แล้ว ผมอยากได้ ปืนใหม่ Splash Wall Splash Wand ครับ วานปะ ราคา 800 ครับ จัดไปเลย ปริง คุณดูนี่สิฟองอากาศมีเต็มไปหมดเลย <laughs> โอ้ยมันได้ฟองอากาศเยอะมากเลยคุณ นี่เป็นฟองอากาศแบบ double damage ครับ 1,600แล้วครับ รวดเร็วครับ รวดเร็ว เรามาเปลี่ยนไม้กันดีกว่า เปลี่ยนอุปกรณ์กัน เป็น Ripple Emitter Emitter ใช่ไหม 1,500 ครับ กดไปเลย อันนี้เป็นพัดลมนะครับ ก็น่ารักดีครับ <laughs> น่ารักดีจัง พัดลมฟองอากาศ ผมไม่รู้นะว่าผมพูดน่ารักพอหรือยังสำหรับคอมเมนต์ในคลิปที่แล้ว <laughs> พัดลมฟองอากาศ ผมน่ารักพอหรือยังคุณ <laughs> ผมน่าจะมุ้งมิ้งพอแล้วแหละ พัดลมฟองอากาศ เงินผมไม่พอ ผมต้องการเพิ่มเติม ในการรีวิวเจ้าอุปกรณ์เป่าฟองอากาศนี้ ผมว่าผมต้องซื้อ backpack หน่อยแล้วแหละ แต่ผมจะได้เดินไปรอบๆได้ 3,500 รอแป๊บนึงนะผมซื้อข้ามเลยได้ไหมผมซื้อข้ามไปนู่นได้เลยเนี่ย ผมขออนุญาตพวกคุณซื้อข้ามหน่อยนะ คุณก็น่าจะเห็นว่ามันก็แค่เรียงลำดับการเก็บเฉยๆคนละสีเฉยๆไม่มีอะไรหรอก เรามาสนใจอุปกรณ์เป่าฟองอากาศกันดีกว่าว่ายน้ำได้ไหมเฮ้ย เฮ้ย ผมก็โดดสองจังหวะได้ อ๋อผมก็โดดสองจังหวะได้นี่เอง พัดลมฟองอากาศ เปล่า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 เอ้ยผมจะกดสัตว์เลี้ยงอะ ผมกดสัตว์เลี้ยงเลย ผมมีเงินอยู่ No thank common ครับได้แมว ผมกดอีกทีหนึ่ง common ครับได้ dog เราเอาไปขายแล้วเราเปลี่ยนอุปกรณ์กันดีกว่า ขออนุญาตปั๊มเงินสักครู่นะครับในการเดินวนไปวนมาตรงนี้ <laughs> เฮ้ยผมใส่สัตว์เลี้ยงไง ผมว่ามันน่าจะได้ไอ้นี่เพิ่มขึ้นอ๋อ ใส่ได้3ตัวนะฮะ ไหนสัตว์เลี้ยงผมอยู่ไหน สัตว์เลี้ยงผมอยู่ไหนอะคุณ ผม equip แล้วอะสัตว์เลี้ยงผมไม่มา ถ้าชอบพวกคุณอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับสำหรับคนที่กดไลค์กด Subscribe ให้นะครับขอบคุณมากครับควากิสโมครับราคา 15,000 จัดไป ปริง โอ้โอ้โอ้อันนี้ก็สุดยอดเลยฮะ อันนี้ออกมาไม่หยุดเลยฮะ ว้าว คุณจะเห็นฟองอากาศเต็มจอเลย ผมยิงใส่คุณไงล่ะแปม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  เงินผมมีเป็นแสนแล้ว ผมว่าต้องข้าม world แน่ๆเลยผมขออัปเกรดในส่วนของกระเป๋าเป็นขั้นสูงสุดนะครับนี่ขั้นสูงสุดทุย ขั้นสูงสุดเลยใช่ไหมฮะปืนใหญ่ฟองอากาศ <laughs> ผมเปลี่ยนดีกว่าผม น่าจะเงินพอเนี่ย30,000เองครับคุณสเปลช สเปซสเปรเยอร์ <laughs> ชื่ออ่านยากจังเลย Splash Sprayer นะครับ 30,000ครับกดมาเลย Splash Sprayer ครับโอ้สีมันสุดยอดไปเลย ว้าว อันนี้ยิงได้เยอะกว่าเดิมครับ สำหรับ Splash Sprayer มุมนี้แล้วกันเนาะ แล้วดูซิเรามีอะไรให้ต้องไปกันอีกไหม ผมมีเงินไม่พอเพราะว่าเราเก็บเงินเยอะมากแน่ๆเลยอะ เก็บเงินเยอะมากๆครับ Soapland ครับ Soapland น่าจะเป็นที่ที่ราคาต่ำสุดแล้ว 550,000 เก็บตังค์สักครู่ครับ คุณผู้ชม รอผมสักครู่เดียว เราจะไป Soapland กัน 550,000 แล้วครับ 550,000 แล้วครับ คุณผู้ชม 550,000 แล้วเราไป Soapland กันดีกว่า ผมอยากไปดูที่ Soapland มีอะไร ปรึบปรึบปรึบปะปะปะรัมปะปั๊มไป ต้องจ่ายเลยเหรอ ผมอยู่ Soapland แล้วครับ เงินผมหมดไปแล้วครับ อ๋อมาขายใหม่ตรงนี้เหมือนเปลี่ยน map เลย ฮะ มันมีอย่างนั้นเหรอโอ้ my god ซี่อิมมิลเตอร์1 ล้านครับกดไปเลย โอ้เป็นปืนฉีดน้ำมันใหญ่นะครับคุณจะเห็นว่ามันยิงรัวมากๆนี่มัน เยี่ยมไปเลย ปรึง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 พวกคุณเห็นผมหรือเปล่านะผมอยู่หลังฟองน้ำไปแล้วเฮ้ยผมเพิ่งสังเกตว่าเพชรของผมมี 170,000 แล้วครับคุณผู้ชมผมสามารถอัพอะไรตรงนี้ได้บ้างแล้วใช่หรือไม่อะ auto click ครับผมอัพไปที่ auto click ก่อนเลยผมอยากสบาย เพชร strength ครับไหนเรามาดูชิ้นถัดไปที่ราคาเท่าไหร่1.4 ล้านซื้อได้แล้วครับ โฟมใช่ไหมอ่านว่าโฟมใช่ไหมโฟมโฟมโฟม โฟมฟิสเลอร์โฟมฟิสเลอร์ ทำไมชื่อปืนแต่ละกระบอกอ่านยากอย่างเงี้ยโทษที <laughs> 1,400,000ครับ กดไปเลย อุ้ย อุ้ย อันนี้เป็น Gatling gun นะครับ ปืนกล ถ้าถืออย่างเท่ฮะ มันไม่หนักเลยครับ คุณคาปิบาร่า โอ้โห โอ้ อันนี้สุดยอดเลยฮะ บาซูก้าฮะ คุณ บาซูก้า <laughs> อันนี้เท่มาก อันนี้เท่มาก ผมชอบ อันนี้อวกาศสุดๆเลย เราเอาตรงนี้ไปอวดคนตรงนู้นนิดนึง สวัสดีครับสาวน้อย ปืนผมใหญ่นะครับ <laughs> ฟองอากาศผมเยอะนะครับ ใช้ของผมก็ได้นะ Ocean Land ครับ ไปเลยครับ 75 ล้านครับ ปริง ว้าว คุณดูที่นี่สิ ใต้ท้องทะเลครับ คุณผู้ชม เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ 4 ล้านครับ สูงสุดคือ 289 ล้านนะครับ 289 million นะครับ เยอะจริงๆเลย เห็นแล้วก็ท้อฮะ ในเมื่อคุณยังดูผมอยู่ ผมจะปลดล็อกมันทั้งหมดเองในแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ คอมเมนต์ให้ด้วยว่าคุณคาปิบาร่าสู้ๆไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้นะ ไม่เอาเขิน Marine Jet ครับ 35 ล้าน โอ้เอาซะเงินหมดเลย Marine Jet ครับ น่ารักเหลือเกิน อันนี้เป็นลักษณะของปลาอะไรฮะเนี่ยนี่ปลาอะไรเราจับหางปลาแล้วก็ยิงออกมาฟองอากาศนะครับ Coral Bubble ครับ 170 ซื้อเลย เป็นปลาฉลามนะครับ ที่มีปืน 3 กระบอก ปลาฉลาม เป้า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 ปุ๊บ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 ตอนนี้ผมมี 329 ล้านแล้วครับ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายของแมปนี้ครับ 289 ล้านครับ Wave Surfer จัดไปครับ ตัวอะไรอะจระเข้ครับจระเข้สุดยอดเลยครับ เป็นจระเข้ที่ ปึงปังดีจริงเลย วิ่งวับวิ่งวับ คุณดูตู้ปลานะสีสวยมากเลย พร้อมกับจระเข้ของผมไงล่ะ มันช่าง เรืองแสงดีจริง ผมว่าผมจะพอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ Soap Land และไปที่ Ocean Land เพราะว่าต่อไปเนี่ย Toy Land มันใช้ 1.5 billion เลย มันเยอะจริงๆครับ มันเยอะจริงๆไว้ผมอาจจะมีมาทำต่อให้มันครบๆหน่อยนะว่าแบบ มันมีปืนอะไรน่าสนใจอีกไหม นอกจากปืนที่เป็นจระเข้นี่ครับ ครับถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และถ้าทุกคนช่วยกันคอมเมนต์ให้ด้วยจะดีมาก คอมเมนต์ชมๆนะอย่าติอย่าติเยอะอย่าติเยอะ <laughs> อย่าติเยอะไม่เอาไม่เอาอย่าติเยอะนะ <laughs> เจอกันครับทุกคน ปั๊ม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 ยิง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  ยิงครับยิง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 